สวัสดีครับผมสวัสดีท่านผู้ชมแล้วก็ เอฟ ซี ทุกท่านนะฮะช่องของเกษตรก้าวนําทางกลับมาแล้วชมครับ ฤดูกาลของบอนสีนะนะครับช่วงนี้นะครับฝนแรกนะครับ อ่ะมาดูบอนสีสวยๆนะครับ หลายหลากสีนะ อยู่ในสวนนี้ สวนที่คนลืมนะครับ ของปีที่สามแล้วนะครับชมครับที่เราได้มาถ่ายตรงนี้นะโอ้โหนะครับถือว่า สายบอนสีนี่ หัวใจตุ๊บตุ๊บตับต่อมนะครับแน่นอน <laughs> เราจะมาถ่ายก่อนที่เขาจะเหมาไปนะครับนะเพราะว่าตอนนี้มีออเดอร์เรียบร้อยแล้วนะครับนะมีส่งหัวออก นอกด้วยนะแล้วก็จะมีเข้าเหมาลงทางใต้ด้วยนะครับอืมเราจะถ่ายก่อนนะฮะ ซุมที่เป็นกระถางนี้นะครับก็มีออเดอร์เรียบร้อยแต่ว่าเราจะถ่ายให้กับท่านผู้ชมได้มาดูก่อนนะครับ อ่ะมาดูเลยบอนเก่าอันนี้เขาเรียกว่าบอนเก่าของจริงนะครับนะนี่เห็นไหมเพชรพันล้านนะ นะตระกูลบอนเพชรตระกูลบอนเก่านะครับตัวนี้เป็นเพชรพันล้านนะ นี่สวยไหม นี่ อยู่ในกลุ่มเดียวกับฮกหลงนะครับ อ่ะแต่ละแม่สกุมานะครับ แล้วก็จะมีกวนอิมเอ้ยไม่ใช่กวนอูนะง้าวกวนอูอยู่ข้างหลังนะครับ ตัวนี้จะเป็นลูกผสมแล้วนะฮะ นะตัวนี้เป็นลูกผสม นะลูกผสมจากการเพาะเมล็ดนะฮะนี่ <coughs> มาดู โอ้สวย บอนเก่านี่สวยจริงๆนะท่านผู้ชมนะ ถ่ายยังไงก็ คือมันสวยอะ่ะไม่มีจากคำคำบรรยายแล้วอะนะครับนะ นี่เห็นไหมฮะขนาดลูกผสมนะนี่เห็นดู นี่คือลูกผสมนี่เป็นไม้เพาะเมล็ดนะฮะผู้ชมครับดู สวยนะนะฮะ เออ เข้าท่าถ่ายให้ท่านผู้ชมดูนะครับนี่มาดู โอ้โหสวยจริงๆเรื่องของสีไม่ต้องพูดถึงนะฮะ งั้นเขาไม่ขึ้นชื่อว่าเป็นบอนสีแน่นอนนะครับเนี่ยนะ <coughs> อันนี้น่าจะเป็นหงอะไรสักอย่างนะ นี่ มาดูตัวนี้ บอนขาวนะครับ บอนขาว โอ้บอนเก่าลืมชื่อไปเยอะนะครับปีที่แล้วยังไม่ลืมขนาดนี้ตอนปีนี้ลืมเยอะเลยนะครับเอาดูความสวยงามก็แล้วกันนะชมนะดู อ่ะพามาดูตัวนี้เป็นตระกูลไก่นะฮะนี่ ไก่สวรรค์นะ นี่ฮองเฮาเนี่ยยังจำได้นะยังจำได้นะนะฮองเฮารู้ได้เลยว่าเป็นฮองเฮาใบเขาจะใหญ่บ่าใหญ่นะครับนะ อ่าเป็นอ้วนๆนะ ถ้าเป็นตระกูลง้าวนี่ง้าวเขาจะเป็น ทรงใบแหลมๆเนี่ยนะครับอันนี้คือง้าวกวนอูนะฮะฮองฮองเฮาจะเป็นอย่างนี้อ่ากวนอูก็จะเป็นอีกแบบนึงนะครับชมครับตัวนี้บอนขาวเนี่ย ปีกนางฟ้านะครับตัวนี้นะ นะเป็นบอนตระกูลใบไผ่ครับผู้ชมครับนี่นะนะ ตะกอนโอ้โหขายดีมากปีกนางฟ้านะผู้ชมนะนะแยกกอไม่ได้เลยหมดนะครับเกลี้ยงมาดูสีนี้ โทนสีชมพูอมส้มอื้อหือสวยมากนี่เห็นไหมฮะ อ่าไม้ขึ้นกอแล้วนะนี่เห็นไหมฮะ นู่นนู่น ดู สวยสวยนะครับ <coughs> ตัวนั้นจะเป็นลูกผสมนะฮะนี่นะผู้ชมครับนี่ลูกผสม เป็นม้าสีหมอกหรืออะไรสักอย่างนะ อูบอนมีหลายอย่างครับผู้ชมครับนี่เห็นไหม ถ้าพื้นที่มีเยอะๆนะน่าปลูกนะสวยนะ ตัวนี้เป็นอะไรอ่ะ พญาเสวกหรือเปล่า ไม่ใช่พญาเสวก <laughs> พญาอะไรวะ อ่าพระ พระอะไรนะ อยู่ทางใต้จำไม่ได้แล้วอ๋อมาดูนี่ อันนี้เป็นนางไหมนะฮะเนี่ยนางไหม นางไหมสีสวยนะผู้ชมครับนี่มาดู นี่ นางไหมนะฮะ เป็นบอนสีสวยมากนะ เนี่ยเป็นลูกผสมทั้งหมดเลย ดูที่ลงกระถางไว้นี่กระถางเล็กก็มีกระถางใหญ่ก็มีนะฮะ มีทุกมีทุกอย่างเลยอืม อันนี้เป็น <coughs> ใกล้จะออกแล้ว พญา พญาไม่ใช่พญาเสวกอะพญาเสวกมันจะเป็นบอนใบขาวๆนะ อันนี้ก็เป็นตระกูลพญาเหมือนกันแต่ว่าจำไม่ได้นะ มีนางผิวอืม มีโอ้บอนแดงมีเยอะมากเห็นไหมฮะ นี่เลย ดู ดูนี่เลย อ่าตระกูลหนุมานก็มีนะครับนะ นะ เนี่ย อันนี้จะเป็นตัวเดียวกันเลยนี่นี่ คล้ายๆกับอันนี้เนาะ ยุทธหัตถีเนาะ <laughs> ไม่ใช่นะ ไม่ใช่นะ อันนี้จะเป็นเพชรพันล้านอยู่ตรงนี้ อ่าตัวนี้เป็น <coughs> แต่ก่อนที่ที่เรา ที่เราเรียกกันนะ ไก่ทองประเสริฐนะครับ ตัวนี้นะผู้ชมนะไก่ทองประเสริฐกับ อ่า อะไรนะขุนขุน ตระกูลขุนทั้งหลายนะครับก็จะเป็นทรงนี้ตัวนี้จัดอยู่ในกลุ่มของฮกหลงนะครับนะกัดสีแบบเนี้ยสวยมากเลยนี่เห็นไหมฮะ นี่ นี่แล้วก็จะมาอย่างนี้ โอ้สุดแจ๋วนะครับแจ่มมากอ่ะมาทางนี้บ้าง <laughs> มาดู โทนสีน้ำตาลก็มี อันนี้เป็น นางไหมไม่ใช่นางไหมสิอีเหนา นะอีเหนาบุษบานะฮะมันจะเป็นนางไหมได้ยังไงเนาะท่านผู้ชมเนาะ <laughs> เอามาดู เยอะมากอืม นี้จะเป็น จอมทัพผู้ยิ่งใหญ่นะตัวนี้เป็นลูกผสมฮะท่านผู้ชมครับเป็นสีสวยๆนะปีกเหมือนทรงผีเสื้อ นะเริ่มกัดสีแล้วนี่ออกสีชมพูอมส้มนะนี่ ตัวนี้ก็ลูกผสมเหมือนกัน นะ ลูกผสมนี่ เห็นไหมตระกูลเดียวกันกับฮกหลงนะเป็นบอนตระกูลใบไผ่ถ้าเป็นทรงเนี้ยมีเพชรพันล้าน มี อ่าอะไร <coughs> สห เดชะนะ <laughs> สหเดชะ นี่ โอ้โหบอนเก่าจำไม่ได้อ่ะนานแล้วอ่ะดูสีสันไปกันแล้วกันชมครับนะนายเกษตรจะถ่ายให้ดูก็แล้วกันนะนี่เห็นไหมฮะ อันนี้เป็นกวนอูไม่ใช่ง้าวนะฮะนี่เป็นกวนอูนะครับนี่กวนอูจะสังเกตได้เลยไม่แหลมขนาดนี้บ่าจะมีนิดหน่อยบ่าจะไม่สูงเท่ากับฮองเฮาน่านนะ <coughs> ถนัดถนัดตัวนี้ อ่า <coughs> ตัวนี้จะเป็น เอ่อศิลานะ ศิลาหุ้มทองอืม โอ้โหเยอะดูอลังการมากนี่ บอนเก่าๆนี่เห็นไหม บอนเก่าทั้งนั้นเลย โอ้โหนางผิวนางผิวนางผิวนี่นี่คือนางผิวนะฮะอืม อ่ะ ก็ปนๆกันไปอยู่ในนี้ นะครับ ตัวนี้ โอ้โหนี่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  นี่แหละนี่แหละนี่แหละ <coughs> ขุนเดช <coughs> ขุนเดช ไม่ใช่ขุนนรงค์นะ <laughs> ไม่ใช่ ตระกูลขุนนะขุนอยู่ในกลุ่มเดียวกับฮกหลงครับตัวนี้ฮะชมครับ นะฮะ ดูนั่น นั่นนั่นเป็นบอนลูกผสมมีเยอะโอ้โหนางผิวเต็มเลยดูดู เอาดูแต่กระถางใหญ่ๆก็แล้วกันถ้าจะดูหมดสวนนี่เยอะมากเลยนะนี่นะ อ่า มีออเดอร์นะฮะชมครับเรามีออเดอร์แล้วนะ <laughs> เท้าพันตาเนี่ย เท้าพันตากับนางผิวคล้ายๆกันนะชมนะแต่เท้าพันตาใบเขาจะใหญ่กว่า ใหญ่ใหญ่กว่านางผิวแล้วมันจะไม่มีจุดขาวตรงกลางอ่าถ้านางผิวจะมีจุดขาวตรงกลางอ่าให้สังเกตได้นะฮะนี่เห็นไหม นี่ นางผิวก็จะมีจุดขาวตรงกลางเท้าพันตาจะไม่มีจุดขาวตรงกลางนะครับ แต่ใบเขาก็จะหยิกหยิกงองอเหมือนกันนะนี่ นี่เท้าพันตาอยู่ตรงนี้เลยนะฮะ มีทั้งหมดสี่กระถางนะฮะ บอนแดงบอนเก่ามีเยอะมากนะตระกูลไก่อืม <coughs> อ่ะ <coughs> อืม จะเอาผิวแค่ไหน มีหมดเลยนะฮะ นี่ เยอะมาก เยอะจริงๆนะที่ที่ที่ยุบลงไปแล้วขึ้นมาแล้วนะ ที่ยุบลงไปที่ยังไม่ขึ้นมาก็มีเห็นไหมฮะนู่นอยู่ในกระถางนู้นนะฮะ <coughs> ใบไผ่ใบอะไรมีหมดเลยอ่ะมาดูนี่เห็นไหม เท้าพันตานี่เห็นไหมฮะ ถือว่าสวยนะ เป็นลูกผสมนี่ไงนางไหมเนี่ยตระกูลนางไหมมีเยอะด้วยนะมีพระนครมีอะไรหลายๆอย่างเนี่ยพระนครจะเป็นใบกลมอย่างนี้ฮะผู้ชมครับ นะนางไหมก็จะเป็นลักษณะนี้ แล้วก็จะมีในกลุ่มของนางไหมก็จะมีอีกหลายตัวนะครับเนี่ยทรงเนี้ยมีเยอะมากเลยนางไหมอะนะครับในกลุ่มเดียวกันฮกหลงนี่ของแท้เนี่ย นี่คือฮกหลงของแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์ นี่เลยหนึ่งดงนะ นู่นเป็นกระถางบอนแดงทั้งหมด นะตัวนั้นจะเป็นลูกผสมแล้วนะครับโอ้โหปีกกินนารีครับผู้ชมครับ <coughs> โอ้สมัยแต่ก่อนนี่ไม่ต้องพูดถึงนะปีกกินนารีนะผู้ชมนะเป็นบอนตัวหนึ่งที่สวยมากนะปีกกินนารีเนี่ยนะฮะโอ้โหสุดยอดเลยนะ นะครับถ่ายให้ดูไม่ใช่ให้เอานะฮะ <laughs> อย่ามาเอาตอนนี้นะเพราะพวกนี้มีออเดอร์แล้วนะครับผู้ชมนี่ตระกูลนางไหมจะอยู่ตรงนี้ นั่นเห็นไหมฮะ นะตัวพวกนั้นยังไม่ทันออกนะนี่เห็นไหม ฤดูกาลโอ้โหฮองเฮากวนอูกวนอิมไม่มีกวนอิมนะครับ <coughs> นี่นี่กวนอู นี่ฮองเฮาเนี่ยอันนี้กวนอูอันนี้ฮองเฮาแตกต่างกันนะผู้ชมนะ เงาก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งนะฮะอ่าตัวนี้จะมีกวนอูกับฮองเฮานี่ฮองเฮาจะเป็นใบใหญ่เนี่ย โอ้ออกดอกหมดเลยดูข้างๆก็จะเป็นบอนทั้งหมดเลย โอ้แจ๋วแจ๋วแจ๋วดูไปจนไม่รู้จะดูยังไงแล้วครับผู้ชมครับอ่ะประมาณนี้ก็แล้วกันคลิปนี้นะครับนะฝากด้วยก็แล้วกันท่านผู้ชมครับบอนสี สวนคนลืมนะครับเป็นปีที่สามแล้วที่เรามาถ่ายตรงนี้นะเป็นทริปที่สามนะครับ ก็ สำหรับที่เราจัดออเดอร์ออกไปแล้ว <coughs> ถ้าท่านใดสนใจยังไงก็ติดต่อมากันแล้วกันนะฮะ อาจจะมีแบ่งปันให้นะฮะ นะ คลิปนี้ลาไปก่อนฮะเจอกันคลิปหน้าชมครับ สวัสดีครับ